วันนี้เราจะมาแนะนำตัวปืนลูกซองสำหรับ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินหรือที่เราควรมีติดบ้านติดสวนไว้นะครับ ซึ่งปืนตัวนี้จะเป็นปืนที่เหมาะสำหรับการ ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นแรกปืน DERYA Q หนึ่งศูนย์สาม เป็นปืนสัญชาติตุรกีตัวนี้ ลักษณะจะมาในกล่องแบบกล่องพลาสติกอย่างนี้นะครับกล่อง hard case ค่อนข้างยาวเหมือนกันกล่องยาว แต่ตัวข้างในเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับกล่องจะเป็นพลาสติก มีโลโก้ DERYA ที่หน้ากล่อง เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ภายในกล่องก็จะมีบุฟองน้ำ เปิดกล่องขึ้นมา สิ่งแรกที่มี เป็นผ้าผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับผ้าซามัว ตีแบน DERYA หนึ่งผืน ขนาดก็น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซน ให้เช็ดทำความสะอาดนะครับ สิ่งที่ร้านแถมมาให้อีกชิ้นก็คือ ตัวแปรงแปรงล้างปืน เป็นแส้ล้างปืนแบบยาว สามชิ้น แล้วก็จะมี น้ำมัน สำหรับล้างปืนอีกหนึ่งขวดที่เขาแถมมานะครับ แต่ว่าแต่ละร้านแถมอะไรมาบ้างก็อาจจะแล้วแต่เราต่อรอง ส่วนของอุปกรณ์ที่มากับปืนโรงงานเลยก็จะมี ในนี้น่าจะเป็นโช้ค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโช้คแต่ละเบอร์มีอะไร บ้าง ตัวต่อลำกล้อง ตัวนี้ตัวต่อลำกล้องยาวขึ้นหกนิ้ว อันนี้เป็นคู่มือคู่มือภาษาอังกฤษนะครับพร้อมรูปภาพประกอบ การถอดประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ไปศึกษากันดูในคู่มือนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับว่า ปืนตัวนี้ มีอะไรที่แถมมาบ้าง ในกล่อง hard case มันจะมีตัวกล่องเล็กที่เป็นโช้ค โช้คนี้จะมีอยู่สามตัวนะครับก็คือโช้ค ที่เขาเรียกว่าโช้คหนึ่งขีดสามขีดห้าขีด โช้คหนึ่งขีดคืออะไรโช้คสามขีดคืออะไรห้าขีดคืออะไร จะสังเกตขีดที่อยู่ตรงเกลียวมันนะครับ เกลียวมันจะมีขีดไม่แน่ใจมองเห็นไหม เกลียวมันจะมีขีดหนึ่งขีดคือ full choke สามขีดคือ modify choke ห้าขีดคือ cylinder choke แล้วก็อุปกรณ์ใช้ในการหมุน เพื่อต่อเข้าที่ปลายลำกล้องนะครับ ตัวต่อไป ลำกล้องหกนิ้วที่แถมมาต่อกับ ปืนที่มีความยาวอยู่แล้วสิบสี่นิ้วเพิ่มเข้าไปอีกหกจะเป็นยี่สิบนิ้ว เขาบอกว่าลำกล้องยาวจะควบคุมกลุ่มกระสุนได้แน่นขึ้น อันนี้เราต้องไปพิสูจน์ ที่สนามครับ ส่วนต่อไป ปืน อ่าอันนี้เป็นพระเอกของเราแล้ว DERYA Q หนึ่งศูนย์สาม ตัวนี้จะเป็น หัวกะโหลกจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ บนหลัง ลำกล้องจะมี handguard ป้องกันความร้อน กระโจมมือเป็น synthetic พานท้าย ด้ามจับเป็น pistol grip พานท้ายและด้ามจับเป็น synthetic เหมือนกัน ลักษณะการถือการจับ เราสามารถปรับพานท้ายได้หลายระดับนะครับตามสรีระของเรา การปรับ ระดับของพานท้ายเขาบอกให้จับมือเออจับปืนลักษณะนี้ ปรับพานท้ายลงมาให้ตั้งพอดีกับแขน อย่าตึงเกินไปอย่าหย่อนเกินไป ลักษณะนี้มันจะ ประทับบ่าเราพอดีกระชับ จับลักษณะนี้กระชับประทับบ่า หรือจับลักษณะนี้ แขนเราสามารถประคองหรือหนีบเข้ากับลำตัวได้ เนื่องจากมันไม่สั้น เกือบเกือบถึงข้อศอกเลยนะครับไม่สั้นไม่ยาวเกินไป นะอันนี้คือการยิงระดับเอว ตัวปืนลูกซองมันจะมีข้อดีคือเราไม่ต้องเล็งมากครับ กลุ่มกระสุนในระยะยี่สิบเมตรนี้สาดเข้าไปเลยโดนตัวแน่นอน อันนี้คือข้อดีของกระสุนเอ่อของปืนลูกซอง ที่เหมาะสำหรับ เฝ้าบ้าน หรือ ล่าสัตว์ แต่ การคอปสามเราก็เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนั่นก็คือเฝ้าบ้านดูแลความปลอดภัยภายในบ้านครับ ส่วนต่อไป ในเรื่องของ ระบบ safety โดยทั่วไปปืนลูกซอง โดยปกติก็จะมีระบบ safety มา ให้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่หลังโก่งไกแล้วแต่รุ่น บางรุ่นอย่าง Mossberg จะมี safety อยู่บน เขาเรียกหลังกะโหลก แต่ปืนลูกซองส่วนมากของตุรกีเนี่ยจะอยู่หลังโก่งไก เลื่อนซ้ายขวาปลดล็อกถ้าเห็นสีแดงแสดงว่าอันตราย สามารถลั่นไกได้ ถ้าเห็นสี ดำ คือ safety ป้องกันแล้ว ส่วนต่อไปคือฟรีกระโจมมือฟรีกระโจมมือกดตรงนี้มีไว้ทำอะไร มีไว้เพื่อ คัดกระสุนออก จากจากรังเพลิงนะครับคัดกระสุนที่มีอยู่ในรังเพลิงหรือ เปลี่ยนกระสุนที่ติดขัดที่ด้านยิงไม่ออกออก โดยการสาวกระโจมเข้าหาตัว ครั้งที่หนึ่ง สาวขึ้นไปกระสุนที่อยู่ในหลอดบรรจุจะถูกดึงขึ้นไปในรังเพลิงแล้ว สมมุติถ้าเราไม่ต้องการยิงหรือลูกด้าน เราสามารถกดฟรีกระโจมมือตัวนี้ ค้างไว้แล้วก็สาวกระโจมกลับขึ้นมาได้ เพื่อให้มันดีดกระสุนที่อยู่ในรังเพลิงออก แล้ว ป้อนกระสุนที่อยู่ในหลอดขึ้นไปใหม่นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนลูกหรือการคัดปลอกออก อันนี้เป็นข้อดีของระบบ pump action ที่เราสามารถ เลือกกระสุน ที่จะ เอาเข้ารังเพลิงได้ บางคนบอกมีกระสุนในรังเพลิง จะเอาออกแต่มีกระสุนใน หลอดบรรจุ เราจะยังไม่ต้องใช้งาน เราสามารถ คัดปลอกที่อยู่ในรังเพลิงออกได้ ปึ๊บ กระสุนที่อยู่ในรังเพลิงดีดออกไปแล้วนะครับเราหยิบลูกใหม่ที่อยู่ ที่ไม่ได้อยู่ในรังเพลิงหยิบลูกใหม่มาป้อนเข้าไปในส่วนนี้ได้เลย ทิ้งลงไปปึ๊บ สาดันกระโจมกลับคืนขึ้นไป ลูกที่อยู่ในรังเพลิงเออขอโทษครับลูกที่อยู่ในหลอดบรรจุกระสุนจะไม่ถูกดันเข้าเนื่องจากมีลูกอยู่ใน ตัวโหลดอยู่แล้ว อันนี้คือข้อดีของ pump action ข้อดีของ pump action อีกอย่าง ระบบไม่ซับซ้อนครับ ยิงดึงทิ้งยิงดึงทิ้งแค่นั้นครับไม่มีระบบแก๊สเหมือนระบบ กึ่ง automatic ตัวนั้นจะมีระบบที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย การดูแลอาจจะยากขึ้นนิดนึง แต่อย่างน้อย pump action เนี่ยเราต้องมีสติยิงเสร็จเราต้องสาวกระโจมยิงเสร็จเราต้องสาวกระโจม เป็นการฝึกสมาธิและตั้งสติให้ได้นะครับ นี่คือข้อดีของ pump action นะครับ ต่อไปศูนย์หลัง ศูนย์หลังตัวนี้จะเป็นระบบ closed ring ก็คือเป็นวงเป็นวงกลมข้างหลัง ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้อ่าลองดูนะครับ ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้มีราง Picatinny ติด dot ติดเลเซอร์ได้ ปลายลำกล้อง อ่าโทษทีครับศูนย์หน้าจะเป็น fiber optic สีส้มเรืองแสงอ่า อันนี้ ส่องดูเห็นชัดเจน ปึ๊บ อันนี้คือ รูปร่างคร่าวๆครับ น้ำหนักปืนตัวนี้จะอยู่ที่ สองจุดแปด กิโลกรัม ความยาวจากปลายกระบอกปืนตัวนี้ถึงพานท้ายอยู่ที่ แปดสิบสอง เซนติเมตร พานท้ายตอนหดนะครับ ตอนตอนเก็บเข้า แปดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ไม่ยาวมาก จับกระชับมือดี จุดเด่นอีกอย่างของปืนตัวนี้นะครับ หลอดบรรจุกระสุน หลอดบรรจุกระสุนตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมสีแดง เห็นไหมครับ สีแดงครับ ซึ่งทำให้เรามองเห็นชัด ให้รู้ว่าข้างในมีกระสุนบรรจุอยู่หรือไม่ ในรังเพลิง ช่องค่อนข้างกว้างมองเห็นว่ามีกระสุนบรรจุอยู่หรือไม่ อ่า อันนี้คือ ปุ่ม safety ดันเข้า มันจะดันออกฝั่งนี้ ถ้าเห็นลักษณะสีแดงคือปืนมันสามารถลั่นไกได้นะครับ อันนี้คือปืน ปืนปลอดภัยไม่มีอันตราย อันนี้คือปุ่มฟรีกระโจมมือ กด อันนี้คือศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้าเรืองแสงแบบยกสูง handguard ป้องกันความร้อน handguard ป้องกันความร้อนจาก การยิงปืน คอมลดแสง อันนี้ถอดเปลี่ยนได้ ราง Picatinny ส่วนหลัง close ring เห็นไหมครับ พานท้าย อันนี้สามารถคล้องสายสะพายได้นะครับ คล้องสายสะพายได้ อันนี้คือ เบื้องต้นสรีระเบื้องต้นของปืน DERYA Q หนึ่งศูนย์สาม
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปรีวิวกันที่สนามนะครับ